Overdrive Drum Fact
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโชติกาพฤกษานานนท์ ชื่อเล่นชื่อไบรท์ อายุ สิบสาม ปี กำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนเดลล่าบริติชสกูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สอง หรือ เยีย เก้า ครับ กลองเป็นเครื่องดนตรีที่ผมเล่นและมีความสุขมากๆครับ เลยอยากพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ แนวดนตรีที่มีอิทธิพลต่อการเล่นของผมจะมีอยู่ สาม แนวครับ นั่นก็คือฟิวชั่นแจ๊ส ลาติน แล้วก็กอสเปลครับ มือกลองในดวงใจของผมจะเป็นแซค กูฟ คริสโคแมน แล้วก็แอรอน สเปียร์ครับ ผมชอบเล่นทุกๆแนวครับ เลยสามารถเล่นได้หลากหลายแนวครับ รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าครั้งนี้เป็นรุ่น Open ของผมครั้งแรกเลยครับ มั่นใจอะครับ ไม่กลัวครับ จะทำให้เต็มที่ครับ เห็นใจผมด้วยนะครับพี่ๆ ครั้งนี้ผมจะทำให้เต็มที่ครับ ทุกการแข่งขันคือการเรียนรู้ เต็มที่ครับ ผมขอเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคนมาเชียร์พวกเราในรายการ Overdrive Drum Fact หก รอบรองชนะเลิศในวันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ Triangle Wave Eco Studio และรอบชิงชนะเลิศในวันเสาร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วเจอกันครับ
สิงห์คอร์ปอเรชั่น Siam Paragon สมาคมศิลปินไทย OVD Present งานประกวดการตีกลองแห่งประเทศไทย Overdrive Drum Fact หก กล้าที่จะฝัน ใจมั่นที่จะทำ แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ ชิงถ้วยและเงินรางวัลรวม หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท รุ่น Kid อายุไม่เกิน แปด ปี รุ่น Junior อายุไม่เกิน สิบสาม ปี รุ่น Open ไม่จำกัดอายุ ไม่จำกัดเพศ เชื้อชาติ และการศึกษา สอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ สอง สาม หรือ LINE at ovdcoin สนับสนุนโดย Overdrive Drum Fact หก แชมป์คนต่อไปอาจเป็นคุณ